สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพย์วารี ราชินีพระจันทร์ค่ะ ก็มาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กันเช่นเคยค่ะ ในรอบนี้นะอยู่ระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กันยายนค่ะ พุทธศักราช 2562 ค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นของชาวราศีเมษค่ะ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนไปจนถึง 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะคะ เอาละเริ่มต้นกันที่ ดูดิครั้งนี้มีไพ่ที่บอกว่าคุณจะถูกหวยด้วยนะ มีอยู่ใบหนึ่งนะคะ นั่นคือ ไพ่1เหรียญนะคะ1เหรียญเนี่ยหมายถึงเรื่องของโชคลาภทางการเงินโดยเฉพาะนะ ทีนี้เนี่ยมันก็ มีข่าวดีข่าวดีที่จะทำให้ชื่นใจนะคะ มี ไพ่เรื่องของ Judgment นะ บุญกรรมที่ทำมาแต่ปางก่อนกำลังหนุนส่งเสริมดวงชะตา เอาล่ะ เป็นยังไงเนี่ยมาเล่ากันคร่าวๆดีกว่าว่า พอเริ่มจากไพ่ใบแรกนะคะ เป็นกษัตริย์ถือไม้เท้าเนี่ย จะบอกให้รู้ว่าเวลาที่กษัตริย์ถือไม้เท้าขึ้นเมื่อไหร่ก็ตาม นั่นหมายถึงว่าคุณกำลัง คิดอยู่แต่เรื่องการทำมาหากิน เรื่องเงินเรื่องทองอย่างที่ ตั้งหน้าตั้งตานะมีไฟนะคะ ในช่วงนี้มีไฟแล้วก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นนอกจากเรื่องของงาน พร้อมที่จะลุยงานไปอีกสักตั้งหนึ่งนะคะ มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ มีความรักในงานที่ทำด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอ1เหรียญขึ้นเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเซลล์ก็ได้ค่าคอม ถ้า อาชีพอื่นๆเนี่ยก็ได้โบนัสนะคะเรียกว่าเงินเสริมรายได้พิเศษ โชคลาภทางการเงินนั่นแหละ แต่ทีนี้1เหรียญเนี่ย มันหมายถึงความมีโชคก็จริงนะคะ เราจะเห็นว่ามือเนี่ยยื่นออกมาจากสวรรค์นะ มือยื่นออกมาจากสวรรค์มันจะได้โชคลาภฟลุกๆ เงินแถมของแถมแล้วมา Judgment เนี่ยเทวดาเป่าแตรอีกนะ ก็หมายถึงว่าเรื่องบุญนั่นแหละ บุญกุศลที่ทำเนี่ยหนุนกันมานะคะ บางคนเนี่ย ไม่ได้เป็นเงินมา แต่ได้เป็นของแท้ของแบรนด์เนม ของขวัญถูกอกถูกใจหรือได้พระดีมา ได้นาฬิกาแบรนด์เนมนะคะ แบบนั้นเป็นต้นนะคะ มีทั้ง1เหรียญแล้วก็1ถ้วย จะเห็นว่าพวกไพ่1เหรียญ1ถ้วยเนี่ย มักจะเป็นมือที่ยื่น มาในอากาศนะคะ อันนี้ก็โชคลาภทางการเงิน อันนี้ก็เรื่องดีใจนะคะ เรื่องโชคลาภที่มันจับได้อะจับถือได้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ แตะต้องได้นะคะ ทำให้รู้สึกถึงความยินดีปรีเปรมนั่นเองนะคะ มาล้อมรอบตัวคุณเลย มาประชิดรอบตัวคุณเลยนะคะ ก็ อ้นไม่อยากจะให้พอพูดไปแล้วว่า มีดวงในเรื่องการเงินเดี๋ยวจะไปทุ่มทุนเล่นหวยกันซะหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ยั้งนิดนึงเพราะว่าอย่างคราวที่แล้วไปบอกว่าชาวราศีนั้นราศีนี้มีดวงมีโชคลาภทางเรื่องการเงินบางคนไม่ขำนะเวลาเล่นหวยเนี่ยเวลาแทงหวยนี่แบบฟังหมอดูพูดไงแล้วแบบทุ่มเทไปซะหมดเนื้อหมดตัวก็ต้องอยู่ที่ฐานบุญกุศลเดิมของเราด้วยเราทำไว้แค่ไหนอย่างไรแล้วก็ขอร้องเลยค่ะว่าอย่าหวังว่าชะตาชีวิตมันจะพลิกฟื้นไปได้ด้วยการพนันเนาะเพราะว่าคุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าการที่จะพลิกชีวิตได้ด้วยการพนันกับ มันพลิกจริงนะมันจะพลิกไปทางที่เสื่อมลงนะถ้าเกิดว่าเราเป็นชาวพุทธนะเรื่องของการทำมาหากินอาชีพสุจริตมันดีแน่นอนอยู่แล้วนะคะมันค่อยเป็นค่อยไปแต่มันไม่เสี่ยงไง เงินทองเนี่ย ถ้าหากว่าเรารักเงินเงินก็จะรักเรานะถ้าเกิดว่าเราไม่รักเงินเงินมันก็ไม่รักเราเพราะฉะนั้นอย่าเอาเงินไปเสี่ยงนะคะอย่าเอาเงินไปใช้ในทางที่ผิด การสร้างความเจริญรุ่งเรืองจะต้องมาอย่างเป็นเหตุเป็นผลอันนี้อ้นเตือนไว้แต่อย่างไรก็ดีมีโชคลาภที่คุณจับต้องได้ถ้าเวลาที่อ้นทายว่ามีโชคลาภ คนจะมีนะนั่งอยู่เฉยๆมันก็มีนะคะอยู่ๆก็ถูก สลากออมสินขึ้นมาสัก100นะคะ100 200อะไรแบบนี้ขำๆเข้ามาเพราะว่า1เหรียญมันคือมันก้อนเล็กๆมันได้มาแล้วหมดไปไอ้คำว่าก้อนเล็กๆมันไม่ได้พลิกชะตาชีวิตให้คุณเป็นเศรษฐีขึ้นมาได้หรอกนะคะอย่าไปหวังอะไรอย่าหวังเนี่ยให้หวังกับเรื่องการงานดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มีไฟในการทำงานอย่างดีทีเดียวนะคะ
ค่ะมาต่อกันในเรื่องของการงานนะอ้นมองว่าพอได้8ไม้เท้าขึ้นเนี่ยนะคะมันก็ เรียกว่า ทำได้อย่างดีอย่างอยู่มือเป็นช่วงที่การงานของคุณเนี่ยมั่นคงเจริญรุดหน้าไปได้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดถึงขนาดว่าเฮ้ยแบบมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆลาออกซะดีมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าจะได้ ไปในที่ที่ มันให้ค่าตอบแทนได้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งในนี้บอกว่าคุณยังทะเลาะกับตัวเองไม่ค่อยเสร็จถึงแม้ว่าจะลาออกไปนะก็ยังอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยออกไปแล้วไปเจองานที่มันยังไม่โอเคในช่วงสัปดาห์นี้นะถ้าคุณตัดสินใจสัปดาห์นี้เขาบอกว่าจะเป็นการตัดสินใจที่มันบุ่มบ่ามบู่วามใจร้อนเกินไปนะคะลองปรับแผนแบบนี้ค่ะ เราลองดูดีกว่าว่าในงานของเราเนี่ยในเนื้องานเนี่ยมันมีข้อบกพร่องอะไรตรงไหนนะคะแล้วก็พยายามค่ะเขาในไพ่นะอ้นเห็นว่าพยายามที่จะ PR งานของเราหรือผลักดันงานของเราอ่ะให้มันออกไปสู่ตลาดใหม่ที่มันไกลขึ้นไกลขึ้นเนี่ยหมายถึง ต่างถิ่นต่างแดนไปเลยนะคะ ข้ามไป อย่างพม่าได้เนี่ยก็ไปนะคะเอาไกลแค่ไหนก็ไกลได้เท่าที่เราไปไกลได้แหละสิงคโปร์นะคะญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะคะเอาเท่าที่เราไหวนะคะผลักดันไปกับ ชาวต่างชาติต่างภาษาเนี่ย อ้นดูว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีแล้วเงินทองมันจะเข้ามานะได้อย่างดีเลยทีเดียวโดยเฉพาะในรอบสัปดาห์นี้นะมันมีโอกาสใหม่ๆอะไรขึ้นมาอยู่เยอะนะคะแทนที่ว่าเราจะตัดสินใจแบบบุ่มบามลาออกเนี่ยเขาบอกว่าภารกิจคุณยังไม่เสร็จจากที่เนี่ยจากที่ทำงานตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อภารกิจยังไม่เสร็จก็ทำก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งลาออกนะคะ มาถึงเรื่องการเงินเมื่อกี้นี้ที่ตอนต้นเนี่ยอ้นเกริ่นไว้แล้วว่าจะได้เงินพิเศษเงินแถมเงินโบนัสเงินที่ได้มาเปล่าๆฟรีๆเงินที่มันไม่ได้อยู่ในรายรับปกติประจำวันไม่ใช่เงินเดือนนั่นแหละนะคะก็จะมีโชคลาภหรือของขวัญถูกอกถูกใจเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้นะคะชื่นใจคุณเลยแหละนะคะก็ ตรงนี้เนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างดีนะคะ ดี และจะยิ่งดีมาก ถ้าหากว่าคุณได้เงินจาก connection จากแดนไกลอะนะคะจากต่างถิ่นต่างแดนเนี่ย นะคะแล้วก็ ในที่สุดแล้วเนี่ย เงินทองตอนนี้ไม่มีเวลาใช้เงินน่าอิจฉาไหม <laughs> ไม่มีเวลาใช้หรืออีกในหนึ่งก็ มันวุ่นวายมากกับเรื่องของการงานวันๆก็อยู่แต่กับเรื่องรูทีนอะกับเรื่องที่ว่าเช้าขึ้นมาทำงานกินข้าวกลางวันตกเย็นกลับบ้านแบบเป็นแบบนั้นนะคะจน เรา คือการเป็นแบบนี้มันดีนะมันดีตรงที่ว่ามันจะทำให้เงินทองเราอะเพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้นแล้วก็ตัดเอาเรื่องบันเทิงออกนะคะตัดเอาเรื่องบันเทิงออกไปให้มากหน่อยนะคะก็เป็นช่วงเวลาหาเงินหาทองและจะ เงินทองเนี่ยจะมาจากการงานที่มัน ผ่องใสอ่ะมันดีงามมันเรียบร้อยมันอยู่มือนะคะมันจะได้มาอย่างสาสมใจเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าจบด้วย9เหรียญนะคะท่านที่เป็นสุภาพบุรุษนะคะท่าน เจ้าของดวงชะตาที่เป็นเพศชายนะ ผู้หญิงค่ะจะนำเงินนำทองเนี่ยนำความมั่งคั่งมาสู่บ้านเรือนนะคะก็บางทีแล้วเงินทองก็อาจจะไม่ได้ตกอยู่ในกระเป๋าตัวเองนะโอนไปให้กับภรรยานะคะสมดแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสุภาพสตรีนะ ก็ดีมากเลยทีเดียวยิ่งดียิ่งดีสำหรับในดวงของผู้หญิงนะคะก็จะมีเงินทองมั่นคงมั่งคั่งขึ้น มาดูในเรื่องความรักกันบ้างนะคะก็ เวลามีหนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยก็เห็น หนึ่งถ้วยขึ้นมา ในตำแหน่งของคู่ครองคนรักด้วยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษเนี่ยที่ชีวิตแบบดูอับเฉามานานอาจจะได้ข้อความดีๆอาจจะมีคน ส่งเมสเสจส่งสัญญาณอะไรดีๆมาให้บางทีเขาอาจจะตั้ง status แล้วแบบบอกอ้อมๆนะคะซึ่งเป็นความหมายหมายถึงคุณโดยตรงนะคะพูดลอยๆแต่หมายถึงคุณอะไรแบบเนี้ยซึ่งคุณกับเขาก็จะรู้อยู่แก่ใจกันเองเป็นทำนองนี้หรืออาจจะได้รับ ข้อความดีๆมาให้ชื่นใจมีสัญญาณนั่นแหละค่ะมีสัญญาณว่าเอ้ยเขามีใจให้อะไรอย่างนี้นะคะหรือไม่ก็ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ดูแล้วว่า มีคนมาจีบเนี่ยแน่นอนเพราะมีอัศวินถือถ้วยมีคนยื่นความรักเข้ามาให้แต่คุณโฟกัสงานมากเลยอะนะคะมากมากซะจนแบบ อยากได้ลู่ทางทำมาหากินมากกว่าอยากได้ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะคนที่โสดนะ ทีนี้เนี่ยคนที่เข้ามาเนี้ยก็โอเคนะคะเป็นคนที่ในรอบสัปดาห์นี้ตอนเนี้ยช่วงเนี้ยคบได้คุยได้โอเคถ้าเกิดเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์นะคะก็ เขาเรียกว่ายังสามารถพัฒนาต่อไปได้อีกในอนาคตนะคะแต่ดูแล้วเนี่ยพอนานๆไปสักพักหนึ่งด้วยตัวคุณเองนั่นแหละก็จะเริ่มแบบ อยู่คนเดียวโอเคกว่านะอะไรอย่างเงี้ยก็ อยู่คนเดียวแล้วคิดเรื่องเงินเรื่องทองไปโอเคกว่าอะไรแบบนี้นะคะก็ จะงกเงินนิดนึงแล้วก็จะโฟกัสในเรื่องของเงินทอง ดวงแบบนี้เหมาะที่จะมีแฟนแบบต่างชาติต่างภาษาคือไม่ต้องอยู่ใกล้ชิดกันมากแบบไปไปมามาอยู่ห่างๆกันจึงจะดีอะไรแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าอยู่เป็นแบบ คู่ผัวตัวเมียแบบเป็นเรื่องเป็นราวใกล้ชิดกันน่ะไม่นานก็ทะเลาะนะคะก็จะมีเหตุให้แบบขัดใจมีปากเสียงเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะถ้าคนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็พักนี้นะคะให้ อยู่ใกล้กันแล้วทะเลาะกันบ่อยนะคะแต่พอเวลาไกลไปก็คิดถึงก็เป็นห่วงนะคะมีไพ่เดทขึ้นเนี่ยนะคะแล้วก็ มีเรื่องของไพ่ที่เป็นเรื่องของทิฏฐิดื้อดึงทะเลาะวิวาทอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีเมษอาจจะ คนที่อันนี้พูดถึงครอบครัวนะเรื่องปัญหาครอบครัวเนี่ยคนที่เหน็ดเหนื่อยหย่าร้างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ความรักความสัมพันธ์นะคะจะได้ไป จนถึงจุดสิ้นสุดมันมีไพ่เดทเนาะทะเลาะกันจนถึงจุดสิ้นสุดและจนเคลียร์จนตกลงกันได้แล้วว่า อย่าเถอะจบเถอะจบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ หลายๆคนเนี่ยไม่ได้จบความสัมพันธ์นะคนที่ไม่ได้มีปัญหากันเนี่ยยังเป็นครอบครัว กันดีอยู่เนี่ยนะคะในไพ่บอกว่า อยู่ใกล้ก็ทะเลาะกันก็ต้องอยู่ไกลๆกันถึงจะดีนะคะพออยู่ไกลๆแล้วร่าเริงเบิกบานขึ้นนะคะแล้วก็ต่างคนต่างมีมุมส่วนตัวที่อยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องมา ตัวแนบชิดติดกันมากนักนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนะคะก็จบแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบถูกใจนะคะก็กด Subscribe ไปที่ตำหนักดวงค่ะแล้วก็ใครที่จะติดตามข่าวสารของทิพย์วารีราชินีพระจันทร์นะคะไปที่เพจเลยค่ะเพจก็ชื่อนี้เลยทิพย์วารีราชินีพระจันทร์นะคะส่วนคนที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะถ้าหากว่ามีกำลังทรัพย์ไม่เดือดร้อนอะไรนะคะอยากจะเช็คดวงนะคะสอบถามค่าดูดวงมาที่ Line ID Emmy Beauty นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ